สวัสดีครับ มื้อนี้เป็นเมนูกับข้าวกินกับข้าวสวยร้อนๆ นะครับผม นี่ก็คือเนื้อสับนะครับ แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้นะครับ หน่อไม้บ้านนะครับ หน่อไม้ต้มนะครับ บ่แม่นหน่อไม้ส้มนะครับ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นตามชอบนะครับ นี่ก็เป็นพริกแห้ง กระเทียม พริกสดนะครับ โขลกหยาบนะครับผม สุดท้ายก็คือใบกะเพรานะครับผม มาครับ เฮามาผัดกันเลยนะครับผม ใส่พริกกระเทียมที่เฮาโขลกลงไปนะครับ ผัดครับ ผัดให้มันหอม หอมจนจามหมดแล้วครับ พอได้ที่แล้วเฮาก็ใส่เนื้อที่เฮาสับลงไปนะครับ แล้วก็ลวนผัดให้มันตึงๆ เข้ากันจักหน่อยนะครับ หอมๆ นะครับ ตามด้วยน้ำล้างครกนะครับ ผมจะเอาให้มันมีความจุลินทรีย์บ่แห้งเกินไปนะ ก็ผัดไปครับ พอผัดไปจักหน่อยเนื้อใกล้ได้ที่แล้วเฮาก็ปรุงรสครับ ปรุงตามชอบเลยนะครับ ไผชอบหวานชอบเค็มก็ปรุงไปนะครับผม ใส่น้ำตาลครับ นิดนึงครับ แล้วก็ผงนัวนะครับ ผงปรุงรสครับ แล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ ตามด้วยน้ำปลานิดนึงครับ แล้วก็น้ำมันหอยนะครับ เฮาก็ผัดไปครับ โคเล่โคเล่ มันเครื่องมันเข้ากันนะครับ ตอนนี้ก็หอมแล้วครับ พอเครื่องเข้ากันดี เฮาก็ตามด้วยหน่อไม้ต้มนะครับ ใส่ไปครับ ผัดครับ ผัดสักนิดนึงนะครับผม แล้วก็จะตามด้วยนี่ครับ ใบกะเพราเลยนะครับ หอมๆ ครับ นี่ ผัดให้ใบกะเพราเขาสลดนะครับ มันส่งกลิ่นหอมแล้ว นี่ครับ หอมห่วยๆ ครับ หน้าตามันก็จะได้แบบนี้ครับผม น่ากินครับ นี่ มาครับ เสิร์ฟครับ เราก็จะได้ผัดกะเพราเนื้อสับใส่หน่อไม้นะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆ นี่แซ่บแน่นอนครับผม เป็นไงครับ หน้าตาสีสันครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆ เด้อพี่น้อง เด็ดแน่นอนครับ